คลิปนี้จะพาไปเอาใจวัยรุ่นค่ะ คันนี้เป็น Honda City 1.0 Turbo ค่ะ เป็นตัว Hatchback ปี 2021 เป็นสีเทาแลมโบสีพิเศษค่ะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,500 เท่านั้น ตัวนี้เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูเป็นรถเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ติดจองใดๆทั้งสิ้นค่ะกำลังเก็บงานปรับสภาพค่ะคุณลูกค้าค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งมาเอาใจวัยรุ่นค่ะ สาวกกับ Honda จะพาทุกท่านมารับชมกับ Honda City นะคะ 1.0 SV Turbo Hatchback ปี 2021 ไมล์ 50,000 โลค่ะ การันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคย คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ สีพิเศษสีเทาแลมโบค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันเลยคันนี้ 499,000 ป้ายแดงนะคะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะ จะอยู่ที่ประมาณ 650,000 ประมาณนี้นะคะ คันนี้ 499,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 8,500 ค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันกันค่ะ คันนี้นะคะมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ คันนี้นะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเหลือปรับสภาพนิดหน่อยนะคะ อาจจะมีเก็บงานขัดสีบ้างเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ได้เป็นสีเทาแลมโบค่ะนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างค่ะ สีดำตัดกับเส้นสีแดงนะคะ ดูเท่ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ช่องด้านบนนะคะ จะได้เป็นตัวแบบ รังผึ้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมนี่ค่ะ ให้ดูกระจังหน้าแล้วก็ไฟหน้าด้านหน้านะคะ ก็ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นี่ ด้านหน้านะคะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะ แม็กได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานค่ะนะคะแม็กอลลอย two-tone ค่ะแม็กสี่รูนะคะ ก็โลโก้ Honda อยู่ตรงกลางชัดเจน คันนี้ได้เป็นยางขอบ 15 นิ้วนะคะ ยางปี 2021 นะคะ มาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ได้เป็นสีเดียวกับตัว รถนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย คันนี้ติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมได้เป็นกุญแจแบบกุญแจ Smart Entry ได้กุญแจ 2 ดอกแบบนี้นะคะ นี่มาดูโครงสร้างด้านในกันดีกว่า มาดูโครงสร้างภายในค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวน็อตเดิมๆ นี่ค่ะ ยังมีสี mark นะคะ จากโรงงานนะคะ ที่ mark อยู่ว่านี่คือน็อตเดิมจากโรงงานค่ะนะคะ ในส่วนของด้านข้างทางขึ้นตรงนี้ก็มาพร้อมกับตัว เนี่ยค่ะ เป็นสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะ คันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้เก็บงานครบคันเลยน้ำหนึ่งก็รีบเอามารีวิว ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันก่อน เพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นเองนะคะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็น อันนี้แค่ล้างภายนอกเฉยๆ นี่ค่ะ ให้ดูตัวน็อตนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างค่ะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีสันบุบ นี่ค่ะ สันด้านข้างไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ตัวน็อตนะคะ ก็ได้เป็นน็อตเดิมนี่ค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยแผงประตูนะคะ ก็ที่เปิดด้านในก็เป็นโครเมียมนี่ค่ะ แผงประตูทั้ง2บานนี่ให้ดู นี่นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ได้ชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ได้เป็นสเกิร์ตรอบคันสีดำนะคะ นี่ให้ดูด้านท้าย ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเดิมคันนี้ใหม่เพียง 50,000 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ได้สปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นสีดำนะคะ ก็เป็นชุดแต่งมาสีดำไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ตัวเสารับสัญญาณนะคะ ก็เป็นแบบครีบฉลามนะคะ ไม่ได้แบบเป็นเสาขึ้นมาเนาะ ด้านท้ายค่ะ ได้ ระบบไล่ฝ้านะคะ ที่ปัดน้ำฝน ก็ได้กระจกเดิม มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 2 จุดนี่นะคะ มาก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหา 0961984963 หรือว่า 0954864565 มีกล้องด้านหลังด้วยนะคะ เปิดดูด้านหลังกันค่ะ คันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ นี่ให้ดูภายในด้านหลังตัวน็อตนะคะ ตัวนี้สภาพเดิมสวยมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ เนี่ยคือน็อต ไม่มีรอยครูดรอยไขเลยนะ แต่ว่าจะมี ร่องรอยนี่ อันนี้คือล้างออกนะ เนี่ยค่ะ เป็นสีดำเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ อันนี้เพิ่งแค่ล้างทำความสะอาดภายนอกนะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บงานดีนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เอง น้ำหนึ่งก็รีบนำมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันเลย เนี่ยค่ะ ไฟท้าย ยังไฟท้ายเดิมสวยอยู่เลย มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อย นี่ค่ะ อ่ะ เปิดขึ้นดู นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือนะคะ คันนี้ อ่ะ มียางอะไหล่อยู่ด้านล่าง นี่ค่ะ ให้ดู อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เดี๋ยวปล่อยเราใส่ให้ครบๆเลยนะคะ เราใส่ให้ครบ แล้วก็เบาะด้านหลังตรงนี้ก็สามารถพับได้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ พับให้ดู ก็ถือว่าเรียบเนียนนะคะ นี่ค่ะ คือเรียบราบไปกับนี่ ด้านหลังนะคะ Honda Hatchback นะคะ ตัวนี้ Honda City นะคะ ก็พับเรียบไปเลยนะคะนี่ คล้ายๆกับ Honda Jazz เลยนะว่าไปนะคะ ตัวนี้เป็น Honda City Hatchback 5 ประตู 1.0 นะคะ เป็นตัว Turbo นะคะ ตัว SV เป็นตัวรองท็อปนะคะอ่ะมาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดนะคะ ขัดสีอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีรอยขนแมวบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีหินกระเด็นบ้าง อันนี้นะคะ ถ้าจะให้น้ำหนึ่งเก็บ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สนใจอันนี้ถ้าอยากให้เก็บนะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ แต่ว่าถ้าถามใจน้ำหนึ่งแล้วอยากให้ได้สีเดิมๆโรงงานไปเลยดีกว่านะ ถ้าเป็นรอยเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นเสน่ห์ของรถมือสองค่ะ คุณลูกค้าค่ะแผ่นยางรองมีให้เรียบร้อยเนี่ยค่ะ พับอ่ะเดี๋ยวตั้งขึ้นให้ดู อึ๊บ นี่ค่ะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ถุงลมนิรภัย4ใบด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของกระเป๋าใส่เอกสารก็จะมีอยู่ฝั่งด้านข้างคนขับนะคะ เป็นเบาะหนังตัดขอบด้วยเส้นสีขาวค่ะ การันตีสภาพเดิมเลย นี่คันนี้นะคะยังปรับสภาพไม่เรียบร้อยนะ ถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากค่ะคันนี้ เพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่มาเมื่อวานนี้เองเนี่ยค่ะ ให้ดูเป็นเบาะหนังนะคะแอร์แบ็ก4ใบค่ะคันนี้เป็นเบาะปรับแมนนวลนะคะ ทั้ง2เบาะเลยพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายค่ะ เนี่ยค่ะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ เดินตะเข็บได้สีขาวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มีหน้าจอมีกล้องถอยให้นะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ เป็นปุ่ม start มือ เหยียบเบรกค่ะ กดปุ่ม start นี่ค่ะ หน้าจอนะคะ ได้หน้าจอแบบทัชสกรีน นี่ก็มีช่องใส่ USB ค่ะ แอร์นะคะ เป็นแบบหมุนเนาะ นี่ การันตีสภาพเดิมมีปุ่ม Econ ค่ะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ คู่มือต่างๆก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ยังมีคู่มือ เดี๋ยวนี้นะคะ รถรุ่นใหม่ๆเนาะเขาจะเก็บข้อมูลไว้ในระบบหมดแล้วนะคะ สามารถไปเช็คได้ที่ศูนย์เลยนะคะ สามารถไปเช็คได้ที่ศูนย์ นี่ค่ะ กล้องถอยชัดเจนนะคะ ปรับได้3มุมด้วย นี่ นะคะ ปรับเพิ่มเสียง เนี่ยค่ะ ลดเสียง กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะ มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็อันนี้ยังหุ้มห่อพลาสติกไว้อยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่บังแดดหุ้มห่อพลาสติกไว้อยู่เลย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะคุณลูกค้าค่ะ
Cool Fahrenheit.
อ่ะ เปิดผิด ต้องเปิดตรงนี้ กระจกมองหลังนะคะ ไม่ใช่สิ กระจกทั้ง4บานเป็นออโต้นะคะ เป็นกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกทั้ง4บานเป็นออโต้พับปรับไฟฟ้าค่ะ เนี่ยค่ะ แผงประตูตรงนี้ก็เป็นหนังนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ คุณลูกค้าขา สนใจยังไงนะคะ ยกหูโทรหา 0961984963 ค่ะ 499,000 ค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,500 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวด มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ นี่ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ สะอาดใหม่กริบเลยนะคะใหม่ 50,000 ก่อนปล่อยเราจะดูแลนะคะ ในส่วนของแบตนะคะนี่ ดู ห้องเครื่องนะคะ อันนี้เป็นตัว 1.0 เทอร์โบ เป็นตัว SV ตัวรองท็อปนะคะ ปี 2021 ปี 2021 ค่ะ คุณลูกค้าขา สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไง สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้นะ ตัวนี้เป็นตัว 1.0 เทอร์โบค่ะ นี่เอามาดูตัวน็อตกันก่อนดีกว่า นี่นะคะ รอยเมคอาร์คนะคะ อันนี้แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ เพราะว่าล้างแค่ด้านนอกนะคะ เพื่อที่จะเอามารีวิวก่อนนะคะนี่ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกค่ะคุณลูกค้าค่ะ เมื่อวานรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็น และฝนตกก็เลยล้างไว้ก่อนนะคะล้างไว้ก่อนอ่ะใครสนใจนะคะคันนี้เป็น Honda City นะคะ 1.0 SV นะคะ เป็นตัวเทอร์โบนะคะ Hatchback 5 ประตู สีเทาแลมโบค่ะนะคะ เอาใจวัยรุ่นเลยสเปคเดิมรอบคัน คันนี้นะคะ แค่ล้างนะ เมื่อกี้ที่พาดูนะร่องรอยน้อยมากนะ ยังไม่ได้ไปเก็บงานนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นแล้วฝนตกค่ะ ปกติแล้วถ้ารถสภาพเดิม อันนี้น้ำหนึ่งก็เอามารีวิวเนาะ แต่อันนี้คือล้างซะหน่อย เพราะว่าเมื่อวานฝนตกเลยนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดภายนอกนะคะ เดี๋ยวภายในเราไปเก็บงานเพิ่มนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ติดจองค่ะนะคะ 499,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,500 เท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 ผ่อน 4 ปี 3.09 ผ่อน 5 ปี 3.99 ผ่อน 6 ปี และ 4.79 ผ่อน 7 ปีค่ะ คันนี้ 4.79 7 ปี ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,500 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวด สนใจรายละเอียดยังไง ยกหูโทรหาสอบถามได้มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วย คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ